ผมก็มองว่ามันก็เหลือไม่กี่หน้านะถ้าที่ผมเก็งไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาว่างๆเมื่อไหร่ก็ไปอ่านตรงที่มันไม่ได้เก่งกันแล้วกันเผื่อไอ้ตัวตรงที่เว้นไว้แล้วมันออกมันจะเตรียมใจนะครับ ทั้งเรื่องอ่านมาหมด เหลืออยู่สามหน้ายังไม่ได้อ่านมันออกนะ นะครับหน้าสิบสาม สิบสี่นะฮะสิบสาม สิบสี่ ในหน้านี้ก็ไม่ได้ ถึงกับยากมากนะครับแต่ที่ควรระวังในในในหน้าสิบสาม สิบสี่นี้ก็คือในเรื่องของ การ พูดคุยกันการเปิดว่าใครพูดใครกล่าวใครถามโยก เยอะเกือบทั้งเรื่องนะครับเพราะฉะนั้น เขียนให้ดีตรงไหนเป็นไหนกำหนดให้ดีว่าใครพูดมันจะไม่พูดซ้ำนะฮะจะสลับกันพูดนะครับ เริ่มกันนะครับอเถกทิวสัง ครั้งนั้นในวันหนึ่ง อัตตาครั้งนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งราชาอันว่าพระราชาอัสมารุยหะคืออัสสังบวกอารุยหะ อารุยหะก็ทรงขึ้นแล้วอัสสังสู่ม้านามะชื่อสุปตังสุปตะ อมัจจาสหัสสะปริวุตโตผู้อันพันแห่งอมาตย์แวดล้อมแล้วคัจฉันโตไปอยู่อุยยานังสู่อุทยาน ทิศวาเห็นแล้วนะครับวานิชเกซึ่งพ่อค้าทั้งหลาย ปัญจสตมัตเตมีร้อยห้าเป็นประมาณปวิสันเต ผู้เข้าไปอยู่ นักขรังสู่เมือง ข้างใน ไม่ได้มี ตะวังนั้นก็เปิดด้วยจินเตตวาเข้าไป ไม่มีไม่มีท่านอยู่ข้างในนะครับจินเตตวาคิดแล้วอิติว่าอิเมเห็นใครเห็นพ่อค้าเขาเอาวานิชกาขึ้นมาเป็นประธาน อันว่าพ่อค้าทั้งหลายอิเมเหล่านี้ อัฏฐานกิลันตาเป็นวิกติกตานะครับเพราะว่าตัวตาปัจจัยกิลันตาเนี่ยตาปัจจัยเมื่อมัน เอาไป สมาสกับศัพท์อื่นมันจะทำหน้าที่เป็นคุณได้เท่านั้นนะครับซึ่งพอไว้หลังประธานก็เปลี่ยนให้เป็นวิกติกตาก็โยกโหนเตะขึ้นมา ภูมิภาคนะครับประธานะแปลว่า หนทางยาวไกลนะครับกิลันตาก็ผู้ เหน็ดเหนื่อยหรือเพื่อผู้เมื่อยล้าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าบอบช้ำได้หมดนะครับศัพท์นี้ อาทานกิลันตาเป็นผู้เหน็ดเหนื่อยในหนทางอันไกลโหติย่อมเป็น โสดสามิมิขึ้นอาหังขึ้นมาอาหังอันว่าเรา โสดสามิจากฟัง สาสนังซึ่งข่าวสาร ภัตตกังอันเจริญเอกังอย่างหนึ่งสันติกาจากสำนักอิเมสังนะครับก็ขึ้น วานิชกานังขึ้นมา จากสำนักของพ่อค้าทั้งหลายเหล่านี้อัตถาแน่แท้อิติดังนี้ บุคลังยังบุคคลปักโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้ว เตโยวานิชเกขึ้นมานะครับให้ร้องเรียกแล้วเตวานิชเกซึ่งพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้น ปุจฉิถามแล้วอิติว่าทะขึ้นตุมเหขึ้นมาตุมเห อันว่าท่านทั้งหลายอันว่าเธอทั้งหลาย นะครับหรืออันว่า เรียกว่าอะไร อันว่าท่านอันว่าเธออันว่าเจ้าเรียกคนธรรมดาได้หมดนะครับอันว่าท่านทั้งหลายอาคาถะย่อมมากุโต ฐานโตจาก ที่ไหน นะครับก็คำกลางที่ไปก่อนนะครับจากที่ไหนที่ไหนที่นั่นที่นี้นะครับ ตามหนังสือก็นักรโตก็ได้ก็แล้วแต่นะครับจากเมืองกุโตไหน ที่ดังนี้ อันนี้จะเป็นเรื่องการพูดขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าให้ กำหนดให้ดีนะครับเปิดหลังอาคัจฉามาติเปิดด้วยอะไรนะครับใส่คำว่า วานิชกาอางสู่เข้าไปเพราะข้างในมันเป็นเทวะเทวะคือพูดกับพระราชาแน่นอนเพราะฉะนั้นคนเปิด ที่พูดกับพระราชาก็เป็นพ่อค้านะตอนนี้เป็นพ่อค้าอยู่นะครับ มันจะสลับบทบาทไปเรื่อยๆนะครับ วานิชกาอังสุอันว่าพ่อค้าทั้งหลายกล่าวแล้วอิติว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้ สมมุติเทพนครังอันว่าเมืองนามะชื่อสาวัตถี สาวัตถีเกียร์ผ้าอยู่ข้างบนนะครับอัตถิ มีอยู่วีสติโยชนะสตมัตตเกในที่สุดแห่งร้อย แห่งโยชน์ยี่สิบนะครับ อิโตโยนัครโตจากเมืองนี้หรือฐานโตก็ได้จากที่นี้ที่นี้เมืองนี้มันก็ที่เดียวกันนะครับ มะขึ้น มาอย่างมาอย่างอันว่าเราทั้งหลายอาคัตอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายอาคัจฉามะ ย่อมมาตะโตนัครโตจากเมืองนั้น อิติดังนี้ ก็ ราชาเปิดหลังอุปันนันเตนะครับราชา ปุจฉิก็ได้นะครับก็เป็นการถาม ราชาปุจฉิหรือราชาอาหารก็ได้อนุราชาตรัสแล้วว่าหรืออนุราชากล่าว ทูลถามแล้ว ก็ได้นะครับ อันว่าพระราชานะครับตรัสถามแล้วอิติว่าเปิดข้างหลังเข้าไปนะครับ ปณะ ก็สาสนังอันว่าข่าวสารกินจิอะไรอะไรเทเสในประเทศโวของท่านทั้งหลายอุปนังอันเกิดขึ้นแล้วอัตถิมีอยู่หรืออิติดังนี้ตัวอุปนังมันเป็นตาปัจจัยนะอุปนันติอุปนังก็จริงๆสามารถคุมภาคได้แต่เนื่องจาก มันมาคู่กับอาขยาตคืออัตถิเพราะนั้นก็นะครับแปลงตัวเองไปเป็นวิเศษณะของศาสนานะครับก็แปลว่าอันขึ้นมา คำว่าข่าวสารอะไรอะไรในประเทศของท่าน อันเกิดขึ้นแล้วอัตถิมีอยู่หรืออิติดังนี้นะครับพ่อค้าเปิดที่ อุปันโน ตินะครับอุปันโนติ วานิชกาอังสุเปิดเข้าไปนะครับอันว่าพ่อค้าทั้งหลายกราบทูลแล้วอิติว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ อันยังกินจิโยกสาสนังขึ้นมา อันว่าข่าวสาร อะไรอันยังอย่างอื่นนัตถิย่อมไม่มีเจอปณะนะครับก็แสดงว่าประธานใหม่แน่นอนอันนี้วางไว้อยู่แล้วคือสัมมาสัมพุทโธนะครับปณะก็สัมมาสัมพุทโธอันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุปันโนเสด็จอุบัติขึ้นแล้วอิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาพุทธสรีโลนะครับเป็นผู้มีพระสรีระแต่พุทธะมันเป็น ตาปัจจัยนะครับก็ต้องหา ตัว นาม ตัวนามซึ่งมันเป็นกรรมะก็ต้องหาอันเข้าไปนะครับเป็นผู้มีสรีระปีติยาอันปิติ ปัญจวันนานะมีวันนะห้าพุทธะถูกต้องแล้วตาวะเทวะในขณะนั้นนั่นเทียวอุตตวาเป็น นะครับเป็นผู้มีสรีระอันปิติ อันมีวันนะห้าถูกต้องแล้วในขณะนั้นนั่นเทียวตวาเป็นอสังโกนโตไม่อาจอยู่สัลลักเขตุงเพื่ออันกำหนด กินจิโยวัฒนังขึ้นมาซึ่งคำ กินจิอะไรอะไรนะครับวีตินาเมตวาแล้วนะครับขึ้นกาลังขึ้นมาเลยนะครับกาลังยังการวีตินาเมตวาให้เข้าไปน้อมล่วง วิเศษแล้วมุหุต ตังครู่หนึ่งขออภัย ยังการครู่หนึ่งไปเลยเพราะว่า มุหุตตังมันเป็นวิเศษนะนะครับยังการครู่หนึ่งให้เข้าไปน้อมล่วงวิเศษแล้วปุจฉิ ตรัสถามแล้วอิติว่าตาตา เนี่ยพ่อทั้งหลายวเทถะขึ้นตุมเห ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลายวเทถะย่อมกล่าวกิ่ง ซึ่งอะไรหรือ กิ่งวัฒนังซึ่งคำอะไรก็ได้อิติดังนี้ พ่อค้าเปิดหลังอุปโนตินะครับ อาวานิชกาอังสุอันว่าพ่อค้าทั้งหลายกล่าวทูลแล้วอิติว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าอุปปันโนเสด็จอุบัติขึ้นแล้วอิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชากาลังนะครับเจออันนี้ก็โยกกาลังขึ้นมาเลย กาลังยังการวิตินาเมตวาให้น้อมเป็นล่วงวิเศษแล้วตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียว ทุติยังปิแม้ครั้งที่สองตติยังปิแม้ครั้งที่สามปุจจิตวาถามแล้ว จตุทวาเรในครั้งที่สี่อิติว่าตาตาเนี่ยพ่อทั้งหลายตุมเห อันว่าท่านทั้งหลายวเตถะย่อมกล่าวกิงซึ่งอะไรอิติดังนี้ มันยังไม่จบประโยคนะครับปุจจิตวาเนี่ย อ่ามันยังไม่ยังไม่ใช่เกียรติภาพของราชาเราเจอประโยคแทรกก่อนก็คือวุตเตนะครับวุตเต ก็ขึ้นวัจเนขึ้นมาอันนี้เป็นการตอบกันเองที่ ไม่ได้ขึ้นประโยคขึ้นใหม่คือถามตอบในประโยคเดียวกันเพราะนั้นก็จำเป็นที่ต้องขึ้น ประธานเขาในประโยคจึงมีคำว่าวุตเตขึ้นมานะครับ มันก็เป็นประโยคแทรกวุตเตวัจเนครั้นเมื่อคำอิติว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายอุปปันโน เสด็จอุบัติขึ้นแล้วอิติดังนี้ อันใครกล่าวนะครับก็เป็น วานิชเกหินะครับ อันพ่อค้าทั้งหลาย กราบทูลแล้วนะครับ วัตวาก็เป็นก็แปลต่อเลยไม่ต้องขึ้นประธานใหม่เพราะมันเป็นกริยาในระหว่างของราชาวัตวา ตรัสแล้วอิติว่าตาตา เนี่ยพ่อทั้งหลายมิขึ้นอาหารอาหารนั้นว่าเราธรรมิ จะให้สตาสหัสสังซึ่งแสนแห่งทรัพย์โวแก่ท่านทั้งหลายอิติดังนี้ ปุจฉิถามแล้วอิติว่าตาตาเนี่ยพ่อทั้งหลายสาสนังนั้นว่าข่าวสารกินจิอะไรอะไรอปรังปิแม้อื่นอีกอัตถิมีอยู่หรืออิติดังนี้ วานิชกาเปิดหลังอุปโนตินะครับอันว่าพ่อค้าทั้งหลาย หังสุกราบทูลแล้วอิติว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพธัมโมอันว่าพระธรรม อุปโนอันอุบัติขออภัยไม่ได้นะครับ ตรงนี้เนื่องจากว่าตรงนี้มีลูกน้ำหลัง เทวะเพราะฉะนั้นมันเป็นสองประโยคเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพเอาอะไรมาเป็นประธานก็เอาเป็นอปรังปิสาสนังเอา ประธานของประโยคหน้านั่นแหละมานะครับมาถามว่าข่าวสารอย่างอื่นมี ไหมนะครับก็ต่อไปว่าอปรังปิสาสนังอันว่าข่าวสารแม้อื่นอีกอัตถิ มีอยู่ธัมโมอันว่าพระธรรมอุปปันโน เกิดขึ้นแล้วอิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาสุตวาทรงสดับแล้ววจนังโยกขึ้นมาซึ่ง คำ ตังปิแม้นั้นกาลังยังการวีตินาเมตวาให้เข้าไปน้อมล่วงวิเศษแล้ว วาเรสิ้นวาระทั้งหลายตโยสามปุริมะนเยนะโดยในอันมีในก่อนเอวะนั่นเทียว ปเทเราเจอวุตเตแต่ว่าไอ้วุตเตเนี่ยถ้ามันมีตัว สตมีวางไว้ให้อยู่แล้วเนี่ยพวกปเท ก็ไม่ต้องขึ้นมุตเตเนขึ้นมานะครับก็ขึ้นปเทไปเลยปเทครั้นเมื่อบท อิติว่าธัมโมอันว่าพระธรรมอิติดังนี้ แล้วก็ วานิจเกหิขึ้นมา ครั้นเมื่อบท ว่าอันว่าพระธรรม ดังนี้อันพ่อค้าทั้งหลายพุทเต กราบทูลแล้ว จตุถวาเรในวาระ ที่สี่วัตวากล่าวแล้วอิติว่านี้ขึ้นอาหังอาหังนั้นว่าเราธมิจักให้สตสหัสสัง ซึ่งแสนแห่งทรัพย์โวแก่ท่านทั้งหลายอิทาปิโยการเนในเพราะเหตุนี้หรือในเพราะเรื่องนี้ก็ได้ อิทาในเพราะเรื่องอิทาปิแม้นี้ ในเพราะเหตุแม้นี้ อิติดังนี้ปุจจิถามแล้วอิติว่า ตาตา เนี่ยพ่อทั้งหลายอปรังปีสาธนังกันว่าข่าวสารแม้อื่นอีกอัตถิมีอยู่หรือ อิติดังนี้นะครับก็เปิดหลังอุปนังนะครับมันก็เป็นประโยคเดิมๆซ้ำๆนะครับ เปิดด้วยวานิชกาอังสุวรรณพ่อค้าทั้งหลายกราบทูลแล้วอิติว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพนะครับอัตถิก็คือเอาประธานข้างหน้ามาอปรังปิสาธนัง อันว่าข่าวสารแม้อื่นอีกอัตถิมีอยู่ สังฆรัตนังอันว่ารัตนะคือพระสงฆ์หรือแปลทับศัพท์ก็อันว่าสังฆรัตนะ ก็ได้นะครับ แต่เรามักจะแปลออกศัพท์เป็นว่ารัตนะคือพระสงฆ์นะครับอวัจนะบุพบท กรรมนายสมาสนะครับ อุปนังเกิดขึ้นแล้ว อิติดังนี้ราชาว่าพระราชาสุตวาสดับแล้วตังปิ วัจนังโยกขึ้นมาซึ่งคำแม้นั้น กาลังยังการวีเตนาเมตวาให้น้อมไปล่วงวิเศษแล้ววาเลสิ้นวาระทั้งหลายตโยสามอันนี้เหมือนข้างบนเลยนะครับปะเทขันเมื่อบทอิติว่า สังโฆอันว่าพระสงฆ์อิติดังนี้วานิชเกณพ่อค้าทั้งหลายวุตเตกราบทูลแล้วจตุถวาเรในวาระที่สี่วัตวากล่าวแล้วอิติว่า อหังอันว่าเราธรรมิจะให้สตะสหัสสังซึ่งแสนแห่งทรัพย์โวแก่ท่านทั้งหลายอิทาปิโยกา เรเนขึ้นมาในเพราะเรื่องนี้ในเพราะเหตุนี้นะครับ ในเพราะเหตุแม้นี้ก็ได้นะครับหรือในหนังสือเป็นอะไรเนี่ยเป็นประเทก็ได้ในเพราะบทนี้ก็ได้ ในเพราะคำนี้ก็ได้อะไรที่มันเข้าเรื่องเข้าราวก็ได้หมดนะครับไม่ต้องเป็นต้องไป เหมือนทุกอันก็ได้นะครับอิติดังนี้ ปุจฉิถามอาโอโลเกตวาแลดูแล้วอมัจจสหัสสังซึ่งพันแห่งอมาต ปุจฉิตถามแล้วอิติว่าตาตาเนี่ยพ่อทั้งหลายถ้าขึ้นตุเหมตุเหมว่าท่านทั้งหลายเกิดอิสถาจักกระทำกิ่งอย่างไรอิติดังนี้นะครับทีนี้เนี่ยแลดูอมาตแล้วถามอมาตแล้วเพราะฉะนั้นคนตอบเนี่ยไม่ใช่พ่อค้าแล้วมันต้องสวิตช์มาเป็นอมาต ต้องมาเป็นอัมว่าอมาตย์ทั้งหลายนะครับอัมว่าอมาตย์ทั้งหลายแทนนะครับ อัมว่าอมาตย์ จะเป็นพ่อค้าผิดนะครับ เพราะแลดูอมาตย์แล้วถามนะครับมาถามอมาตย์คนตอบก็ต้องเป็นอมาตย์นะครับอมาจาหังสุอันว่าอมาตย์ทั้งหลายกราบทูลแล้วอิติว่าเทวะข้าแต่พระองค์ข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพกริสถะขึ้น ตุเมตุเมพระองค์ทั้งหลายกริสถะจักกระทำกิงอย่างไรอิติดังนี้ ขึ้นราชาขึ้นมาเป็นประธานนะครับ และเปิดด้วย อาหะครั้งนี้นะครับ หลังปัปพัชชิสามิตินะครับ ราชาว่าพระราชาอาหะแต่แล้วอิติว่าเปิดเข้าไปนะครับหลังปัปพัชชิสามิติ ทีนี้ยังไงต่อนะขึ้นมาข้างบน ตาตาเนี่ยพ่อทั้งหลายอะหัง อันว่า เรานะครับทีนี้พุทโธเนี่ยมันเป็นเลขไหนซ้อนเลขไหนมันมาจบที่อิติตรงนี้เพราะนั้น ก็ต้องหาตัวเปิดให้มันให้มันเจอนะครับก็คืออยู่ข้างหลังมันนั่นแหละสุตวา เลขไหนซ้อนเลขไหนนะครับเนี่ยพ่อทั้งหลายอันว่าเราสุตวาฟังแล้วอิติว่าพุทโธอันว่าพุทธเจ้าอุปโนเสด็จอุบัติขึ้นแล้วธัมโมว่าพระธรรมอุปโนเสด็จอุบัติขึ้นแล้วสังโฆว่าพระสงฆ์อุปโนเกิดขึ้นแล้วอิติดังนี้ นะนะนิวัติสามิจักไม่กลับปุณะอีก ขึ้นมาขึ้นมาใหม่นะครับอาหารอันว่าเรา เพราะว่ามีลูกน้ำนะครับ คันตวา ไปแล้ว ขอไป อุทิศะเจาะจงสัทธารังซึ่งพระศาสดาคันตวาไปแล้วปปชิสามิจักบวชสันติเกในสำนักตัสสะ สัตถุของพระศาสดาพระองค์นั้นนะครับ จะบวชในสำนักของพระศาสดาพระองค์นั้น ก็ ตรงนี้นะครับคำว่าอุทิศะนะครับอุทิศะมันแปลว่าอุทิศ ก็คือเจาะจงให้เราแปลว่าเจาะจงไอ้คำว่าอุทิศเนี่ยนะครับมันเป็นตวาปัจจัยก็จริงนะครับมันเป็นตวาปัจจัยก็จริงนะครับมันดูรูปเป็นเหมือนตวาปัจจัยแล้วเพราะว่า อย่างที่บอกมีอุปสรรคอยู่ข้างหน้าเป็นลงยักษ์นะครับแปลงยักษ์กับสอเสือก็เป็นสาสัก แต่จริงๆมันคือตวาปัจจัยเหมือนพวกนิสายะอะไรก็แล้วแต่ อารุยหะอะไรเงี้ยนะครับธาตุที่มันไม่มีมันเสียงสั้นนะครับไม่มีการแจกก็คือเป็น ตวาปัจจัยเพราะนั้น ตัวนี้จริงๆมันควรจะแปลว่าแล้วนะครับแต่มันอยู่ในประเภทเดียวกันกับหุตวา คือเป็นเป็นเป็นตวาปัจจัยที่ไม่ต้องแปลออกว่าแล้วแปลว่าเจาะจงเฉยๆทีนี้ อันที่หนึ่งคือแปลไม่ต้องออกแล้วอันที่สองก็คือ ถ้ามันมาแบบตามปกติก็แปลตามปกติว่าเจาะจงซึ่งซึ่งซึ่งเข้าไปแต่ ถ้ามันวางชิด กับคำว่าบวช ชิดนะครับชิดกันก็คือวางไว้ข้างหน้า แล้วต้องชิดอันนี้มันวางไว้ข้างหน้าไหมวางไว้ข้างหน้าแต่มันไม่ชิดมันไกล เพราะถ้าวางไม่ชิดก็ แปลแยกไปนี้ถ้ามันวางชิดเมื่อไหร่นะครับเขาจะแปลบวชขึ้นมาก่อนบวชแล้วเจาะจงแบบนี้ ระดับอุทิศานะถ้าวางชิดกับบวชสมมติเปลี่ยนคันตวาเป็นปปชิตวาจะแปลบวชก่อนแล้วค่อยอุทิศทีหลังบวชเจาะจงพระศาสดาแบบนี้ นะครับแต่ว่าอันนี้มันไม่ชิดเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแปล ด้วยกันนะครับเดี๋ยวมันจะเจออยู่แหละเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย เป็นการตัวอย่างที่ชัดเจนมากนะครับก็คือวางชิดเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวนี้ให้แปลบวชก่อนแล้วค่อยเจาะจงแต่อันนี้เจาะจงไปเลยเพราะ ไม่ชิดนะครับ อันว่าเราเจาะจง ซึ่งพระศาสดาไปแล้ว จากบวชในสำนักของพระศาสดาพระองค์นั้นอิติดังนี้ ราชอามาจาก็เปิดหลังปปชิตสามาติดนะครับ อันว่าอามาตย์ทั้งหลายกราบทูลแล้วอิติว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพมยังปิแม้อันว่า ข้าพระองค์ปปชิตสามะจักบวชจัตทิงกับตุมเหด้วยพระองค์ทั้งหลายอิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาบุคลังยังบุคคลลิขาเปตวาให้เขียนแล้วอักขรานิซึ่ง อักษรทั้งหลายสุวรรณปัตเตที่แผ่นทองคำ สุวรรณทองคำปัตเตก็แผ่นที่แผ่นแห่งทองคำ อาหากล่าวแล้ววานิชเกกับพ่อค้าทั้งหลาย อิติว่าโน่นนะครับอาโร ใจยา ถาติ แต่ตั้งแต่ อโนชาเป็นต้นมานะ จนถึงเนี่ยนะจะ คำศัพท์ไม่ได้มีอะไรยากเย็นนะแต่ประโยคจะ ซับซ้อนมาก เพราะว่ามันเลขในซ้อนเลขในซ้อนเลขในกันหลายอันนะครับอันนี้เราเปิดเลขในมาแล้วใช่ไหมตัวที่หนึ่งงั้นเราไปกำหนดก่อน อันนี้จะแปลเรากำหนดได้ดีนะครับ เลขในใหญ่ ก็คือ จะไม่ขอขีดแล้วกัน ขีดไม่ก็ได้นะครับเป็นสีนี้ เลขในใหญ่นะครับ ประโยคที่หนึ่งก็อันนี้ไม่มีอะไรปกติอันนี้เลขในย่อย อ่าเลขในใหญ่เหมือนกันขอไปแต่ เป็นเลขในใหญ่ที่เปิดเข้าไปเปิดเข้าไปไหนเปิดอิติศัพท์ที่รัญญาจนถึง ปุญชา นิตินั้นไอประโยคย่อยก็เปลี่ยนตัวนี้อันนี้คือเลขในซ้อนเลขในเพราะฉะนั้น เรากำหนดก่อนว่าตัวนี้แปลจากประโยคที่หนึ่งประโยคที่สองมาตัวนี้ กล่าวเนี่ยกล่าวเพื่อเปิดอิติตรงนี้ งั้น ประโยคต่อมา สัจเจโวสัจเจปนะโวเป็นเลขในใหญ่แล้วก็ เลขในย่อยก็คือราชาจนถึงกหัง นั้นเกียร์ภาคของไอ้สัจเจปนะอันนี้คือปุจิสติ แล้วเลขในย่อย เลขในซ้อนเลขในตัวที่สองก็คือราชา กหันติ นะครับ เลขในใหญ่ตัวที่ อันนี้มันลบไง เลขในใหญ่ ตัวท้ายนะครับก็คืออาโรใจยถะ อาโรยถะเปิดเข้าไปเปิดเข้าไปไหนเปิดเข้าไปในนี้ซึ่งในนี้มีอิติอีกสองตัวซึ่งเลขในในเลขในและเลขในในเลขใน นะครับก็คืออันนี้เปิดเข้าไปในตัวนี้ เปิดเข้าไปใน วัตวาคโตแค่นี้สองตัวนี้คือ เลขในย่อยอันที่หนึ่งเลขในย่อยที่จะต้องเปิดเข้าไปอีกจากนี้ ก็เป็นตัวที่อันนี้คือจะ เลขในซ้อนเลขในซ้อนเลขในนะครับก็คือชั้นที่สาม เป็น ตัวนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะแปลตัวนี้ได้หมายความว่าเราต้องแปลตัวนี้เพื่อเปิดตัวนี้และแปลนี้เปิดตัวนี้เข้าไปจะอยู่ดีแปลจบนี้แล้วมาแปลนี้เลยไม่ได้ นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าแปลไม่ดี ถึงปอ นะครับเพราะว่าข้อโตตัวนี้ก็ดี ก็คือหนึ่งเพราะว่าไอ้ตัวขีดขีดนี่คือนะครับคือหนึ่งประโยคเท่านั้นนะครับหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดประโยค นะครับถึงแม้จะเป็นย่อยเป็นน้อยยังไงก็ตามก็คือประโยคเพราะฉะนั้นท่านผิดแค่ตรงนี้นะครับสมมติออกข้อสอบมาแล้วผิดแค่ตรงนี้เนี่ย สักสองปอเนี่ย ก็เสี่ยงสุ่มเสี่ยงมากแล้วนะครับ จะเห็นว่าประโยคไม่ได้มีอะไรยาก ในเรื่องของคำศัพท์ นะครับมันยากแค่เลขในแค่นั้นนะครับ ก็เปิดเข้าไปนะฮะกล่าวแล้วกล่าวพ่อค้าหลายติว่า แล้วก็แปลตรงที่เราขีดสีเขียวๆไปก่อน เทวีว่าพระเทวีนามะชื่ออโนชาอโนชา ทัสติจักให้สตสหัสสานิซึ่งแสนแห่งทรัพย์ ทั้งหลายตีนี้สามตุมหากังแก่ท่านทั้งหลาย จะปนะก็แล เอวันจะนะครับเอวังบวกจะจะปนะก็แลวัเทวัทายาถะขึ้นตุมเหขึ้นมาถะนะครับตุมเหว่า ท่านทั้งหลายวัทายาถะพึงกล่าวเอวังอย่างนี้ อิติว่าเปิดเข้าไป กิระ ได้ยินว่า อิสริยังนะครับประโยคนี้เป็นประโยค กัมมะนะครับวิสัทธัง อิสริยังอันว่า ความเป็นใหญ่ วรัญญาอันพระราชา วิสัทถังทรงสละวิเศษแล้วหรือทรงสละแล้ว เต แก่พระองค์ พุนชาหิก็ขึ้นตะวังตะวังนั้นว่าพระองค์พุนชาหิขอจง เสวย สัมปติงซึ่งสมบัติยะถาสุขขังตามความ สบาย อิติ ดังนี้ โยกันมาปนะ ก็ สะเจถ้าว่าปุชิสติขึ้นอะไรดีขึ้นเทวี ขึ้นมา ก็วันนี้คือประธานที่ต้องขึ้นมาครับ เป็นเกียร์ประธานของปุจิสติปุจิสติเป็นเกียร์ของภาค ก็ถ้าว่าเทวีอันว่าพระเทวีปุจิสติจักถามอิติว่าราชาอันว่าพระราชาคะโต เสด็จไปแล้วนะครับกระหังอยู่ข้างในเนี่ยไม่คะโตก็วสติสองอย่างนะครับ คะโตเสด็จไปแล้วกระหันติคือกระหังฐาเนนะครับณที่ไหนอิติดังนี้อันว่าพระราชาเสด็จไปแล้วณที่ไหนอิติดังนี้ไซ อย่าลืมแปลไซเพราะว่ามันประโยคสเจนะครับ ก็ถ้าว่าอันว่าพระเทวีจักถามขออภัยลืมแปลโวซึ่งท่านทั้งหลายอิติว่าอันว่าพระราชาเสด็จไปแล้วณที่ไหนอิติดังนี้ อาโรจยาถะก็ขึ้นตุมเหขึ้นมาตุมเห อันว่าพระองค์ทั้งหลายอาโรจยาถะพึง กราบทูลอิติว่าขึ้นมาประธานเป็นพระราชา อันว่าพระราชาก่อนจะแปลคโตก็แปลเกียร์ว่างก็คือวัตวาวัตวาตัดแล้วอิติว่า มิอันว่าเราปัปปติสามิจักบวชอุทิศเจาะจงสัทธารังซึ่งพระศาสดา อิติดังนี้คะโตเสด็จไปแล้วอิติดังนี้อิติดังนี้ จริงมันก็ กล่าวพ่อค้าว่า เดี๋ยวพระเทวีจะให้ ตังมา สามแสนจากนั้นก็บอกว่า อย่างนั้นพวกท่านก็บอกพระเทวีว่าพระราชาเนี่ยสละสมบัติให้ท่านใช้สอย นะครับถ้าเกิดว่าอ่านต่อมานะครับถ้าเกิดว่า พระเทวีถามว่าพระราชาไปไหนนะครับมันประโยคที่สามในประโยคใหญ่ประโยคที่สี่ท่านก็ตอบว่าก็ตอบไปว่าพระราชาบอกว่าจะบวชเจาะจงศาสดาแล้วก็เสด็จไป มันก็จะได้สี่อันหลัก นะครับนะเด็กแต่นี้นะก็หมดให้ดีนะครับ อมัจจาปิแม้อันมามาทั้งหลายไปนิงสุส่งไปแล้วศาสนานี้ซึ่งข่าวสารทั้งหลายไม่มีอิติศัพท์ไม่ต้องมียามนะเหตุกังนะครับส่งไปแล้วซึ่งข่าวสารทั้งหลายตถาอย่างนั้นเอวะนั่นตินั่นเทียว ภริยานางแก่ภริยาทั้งหลายอัตโนของตนอัตโนของตนราชาว่าพระราชาอุยโยเชตวาส่งไปแล้ววานิชเกซึ่งพ่อค้าทั้งหลาย อามัจจาสหัสสะปริวุตโตผู้อันพันแห่งอมาตย์แวดล้อมแล้วนิคมิเสด็จออกไปแล้วตังกะนังในขณะนั้นเอวะนั่นเทียว จบแล้วครับใครมีคำถามไหมทีนี้